มันไม่เปลี่ยนเสื้อจริงๆด้วยอะแม่งนั่งที่เดิม
ถ้าเราใส่เครดิตอะคือเอามาแปะปุ๊บเอ้าที่เดิมเลยโยกย้าย
เออ ไปหันไปดูซิ
ออก
ถ่าย
สวัสดีก่อนไหม
รายการใหม่ 3 2 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราพบกันอีกครั้งนะครับกับสะสม Sneaker Bot
สวัสดีครับบอ
เฮ้ย
Jordan ตอบได้
ได้
ไนกี้ตอบได้
ได้
อาดิดาสตอบได้
ได้
หันไปดูโจทย์ข้างล่าง
What's in
What is
20 คืออะไรฮะ เอาขุดโจทย์
อะไรอะ
20 ปีที่แล้วมาให้เราทาย
20 วิ20 รุ่น
20 คู่ 20 ชื่อ
จุ้ย
เฮ้ย
ใกล้สุด
20 ชื่อผสมกัน
เดี๋ยวสงสารเขาทำโจทย์นะ
ถอดรหัสมอร์สโค้ดเนี่ย
อ๋อเป็นแบบอักษรรวมกัน20 รุ่น
โจทย์ก็คือ
คือ
เดี๋ยวเราจะมีหัวข้อใช่ไหมอย่างเช่นข้อที่1โจทย์หัวข้อมันคือ Air Force One เราก็จะพูดชื่อไปเรื่อยๆมันจะมีรุ่นหลอกกับรุ่นจริง แล้วก็จะพูดอ่านรุ่นหลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าได้ยินรุ่นที่มันเป็นรุ่นจริงเมื่อไหร่อ่ะ
เข้าใจแล้ว เหมือนเกมโชว์ช่อง
ใช่
ช่องหนึ่ง
หนึ่ง
ถ้าเกิดเป็นรุ่นจริงกดปุ๊บก็คือได้คะแนนเก็บคะแนนไปแต่ถ้าสมมติเป็นรุ่นหลอกแล้วไปเผลอกดอ่ะก็คือเสียชีวิต
เสียโอกาส
เสียโอกาสหนึ่งโจทย์หนึ่งสองชีวิตถ้าเกิดเสีย พูดไงดี
ได้ 2 ครั้งต่อหนึ่ง
ถ้าเสีย 2ครั้งไปแล้วก็คือออกจากโจทย์นั้นไปแล้วก็นั่งดูเพื่อนเล่น
โจทย์
แต่ถ้าเก่งเกินไปก็จะเหลือหนึ่ง
เราจะต้อง
โอเคจับคู่นะโจทย์ข้อแรกคือ Air Force One ถ้าเกิดเจอรุ่นหรือชื่อ colorway ที่ตรงมีรุ่นจริงๆเมื่อไหร่ให้กดพร้อมนะเริ่ม Air Force One Royal Gummy Bear Air Force One
โคตรเกลียด
Paracetamol Air Force One Triple H Air Force One กรรมการ
ฮะ
Air Force One ไว้กำ Air Fire Air Force One วีรภาพ
พูดชื่อรุ่นมาเลยก็ได้ไม่ต้องไป
One
Air Force แล้ว
Air Force One วีโรน
เจ็บเจ็บ
Air Force One เลยกัน
โอ้ย เจ็บมือแทน
Air Force One สุพัชราไสย
ไป
Air Force One Valentine Gift Air Force One Valentine Day
ได้
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมั่ว มั่วมีคนมั่ว
มันคุ้นๆไงมันคุ้นๆ
โอ้ยข้าวแก่พัก
Air Force One Off
ปองศักดิ์
ปองศักดิ์
ทำโจทย์ปะเนี่ย
เฮ้ย
เขียนโจทย์ปะเนี่ย
ดักมุกเขาดิ
เสียใจนิดหน่อยอ่ะ ไปแอร์ เลี้ยว
ผมชอบครับผมชอบเจ้าหญิงพอใจยัง
Air Drop
เกือบ
ส่งอะไรอ่ะส่งอะไรอ่ะ
ส่งอะไรแล้ว อย่าลืม
Air Force One Cactus Jack ชาน
เฮ้ยโอ้ โห
แล้ว
เฮีย โอ้โหทำไมผมไม่ปล่อยให้คุณตอบเลยวะ
Air Force One Latte
ไม่ชอบครับชอบมอคค่า
หิว อยากกิน
Air Force One Coffee
เฮ้ยเออ
อ๋อไอที่เป็นแมวปะ
ไม่ใช่ที่เป็นกาแฟที่นั่นแหละ
ที่แมว
จบไปแล้วก็จดข้อ Air Force
โอ้โห
คุณบิ๊กได้ไป 2 แต้ม
ไปยังข้อไปยัง เฮ้ยคุณบีเราชนะเกมแรกนะคนมั่ว
ดีครับดี
แค่นี้พอใจแค่นี้
ต่อ อยากดูหนังจีนเลย
ต่อไปโจทย์คือ ศิลปินที่เคย collab กับ Nike
โอ้โห
โอ้โห มาขนมาทั้งวงการแน่ประเทศไทยอะ
เอาเลยมา
เริ่มนะจี ไอเดล จุนฮาชิสกะ
ใครวะ
จุนทาคาชิฮาชิ
อะไรนะ
จุนทาคาชิ
จุนทาคาฮาชิ
ไม่แน่ใจว่าเคยทำเฮ้ย
ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า รู้ตอบ รู้ตอบ
ที่หายแล้ว
ชื่อมันคุ้นน่ะ
ใช่
ชื่อมันคุ้นน่ะ
ใช่
เกลียดตรงไม่รู้ตอบ
ชื่อมันคุ้นไงแต่แบบเอาว่ามีสองชีวิตตอบไปก่อน
เย้
แดเนียลอาร์แคม
ยัง
อ๋อ
เขายังไม่ข้ามค่ายมาใจเย็น
ฟาเรลวิลเลียม
โอ้โห
ยัง คนละค่ายเหมือนกัน
คนละค่าย
คันเยเวส
เฮ้ย
เอ้ยมี
มี
มีนี่หว่าไอเราก็มัวแต่คิดตอนนี้
ใช่
คุณบิ๊กได้
มันมีนี่หว่า
ได้
ไหวพริบว่ะ
G 20
ได้หัว
ทวิสา ก็จักรพันธ์
อุ้ย
อุ้ย
เคนดริก ลาเต้ จีดากอน
ไป เจ็บโดนโต๊ะเต็มๆเลย ขอขยับหน่อย
ไทเลอร์เดอะครีเอเตอร์
ยังเหมือนกัน
บิยอนเซ่
ยัง
บิลลี่อีลิช
เฮ้ยยังไม่มี
มันยังไม่มี
ยังไม่มี
นับไหมอะ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่ออกไม่นับ
มันยังไม่มี
ริอาน่า
ยังคนละค่าย
เดอะวีเกน
คนละค่ายเหมือนกัน
โดนัลด์โกลเวอร์
คนละค่ายเหมือนกัน
เดรก
โอ้ย
เหนื่อยว่ะ
คาร์ดิบี
ยังคนละค่าย
บับเบิลบู
เฮียไม่แน่ใจ
หมดแล้ว
โอ้
ข้อสุดท้ายใช่ปะ
มีปะไม่มี
ไม่ใช่
โอ้
ฮะ
ยเกือบ
เก่งขนาดนี้ใช้กำลังแล้วเรา ตบไปก่อน
เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยขนาดนี้วะ
โจทย์ข้อต่อไปคือ Yeezy รองเท้า
โอ้โห
Yeezy
ชื่อรุ่นเหรอ
ชื่อสีเหรอ
ชื่อสีเหรอ
รุ่นใช่สี
ชื่อสีหรือชื่อรุ่น
โอ้โห
ที่ถ้าพูดออกมาแล้วต้องมีรุ่นนั้นอยู่อะ พอไหม
พร้อมครับ
Adidas Yeezy 370
น้อยไปนิดนึง
Yeezy 350 V 4
ยัง
แน่
ไปอนาคต
แน่
Yeezy 707 Yeezy 700
โอ้โห ไม่ทัน
ยี่ห้า Yeezy Slide Bean Yeezy Slide เดอร์ Yeezy Slide Bone
สูงไหม ไม่ทัน
คนชอบพูดหมดเลยวะ
ทำคอนเทนต์
Yeezy Quantum
เกลียด
Yeezy คอนเน่
อร่อยเลย
Yeezy Quantum
ไป โทษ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 
เจ็บมือ
Yeezy 300
น้อยไปน้อยไป
Yeezy 350 Pirate of the Caribbean
สนุกเลยมีหลายภาค
Yeezy 350 Pirate Black
อุ้ย
Yeezy 500 Store
เบอร์รี่อ่ะ
Yeezy 500 สตูล Yeezy 500
เกลียด
Stone แล้ว
ตุยป่ะ
ไม่มีรอบนี้ไม่มีคนตุย
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ย
มีแต่แย่งกันตบ
เริ่มจาก
ผมชอบ Yeezy 500นะสตูล
สตูล
ถ้าปกติเราอยู่ด้วยกันก็ต้องแบบ
ถูกใจคุณเต้ยใช่ไหม
Yeezy 500 Store
เฮ้
เฮ้ย
Yeezy 500 สตูล
เฮ้
Yeezy 500 Stone
เฮ้ถูกแล้ว
ถูกแล้วถามครับ
จ้าได้แล้วครับ
โอเค ต่อไปเป็น F and F sneaker
อุ้ย
พร้อมยัง
หูยาหมดแล้วไปแล้ว
แล้วนะ Air Application Air Force Air Field Air Force 1 PMA
โอ้ย PMA
เอา
Award
เอาตอนแรกแม่งลังเล
ใจเย็น
Air Force 1 PMO
เอ้ย
ยี จู Yeezy 452 250 Yeezy 505
เกินมาหน่อย
Yeezy 350 V2
เป็นไง Family ไม่มี
ไม่รู้
เอ้ยนี่มันเป็น rainbow อะโอเค
ไป
ไม่เล่นต่อ
จับหู
Air Jordan 1 High College
ไม่สู้
Jordan 1 4 Travis ก๊อฟรังนก
เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ
มันมาแค่ทาวิทไงเราก็ลอย
เจ็บอีกดี
โอ
ก็ความหวังใน
้
Air Jordan 4 Travis Scott
โอ้ย
กูเจ็บมือแล้วเอาเลยกูเจ็บมือแล้ว
มือแตก
ไม่เอ้ย
Jordan 1
ไอ้คุณบีอย่าเพิ่งง้างเลยฮะ
ฮะ
ไม่ได้เป็นคนที่เกเร
ไม่เอ้ย
Jordan 1 Retro Fragment
อุตส่าห์
ไป
โอ้ย มึงรออยู่ รองั้นว่ะ
มันมีสติอ่ะ
เออ
ไป
ไปไหน ไปไหน กี่อยู่
พร้อมยังโจทย์ต่อไป
Jordan 1
เหนื่อยว่ะยังไม่หมดอีกเหรอ
ต่อไปเป็นโจทย์ Air Jordan คุณบิ๊กชิว
โอ้โห
เอานะ Air Jordan 1 เกม Rolls Royce
รถเลยทีเดียวเชียว
Air Conditioner Air Jordan 1 Go โทรศัพท์
โอ้ยเกือบแล้ว
Air Hostess
ผม
Air Jordan 1 A Star is Bird Air Jordan 1 Origin Story
อุ้ย
มือแตกนะนะเมื่อกี้ถ้าเอามือไปอะ
ต่อไปนะ AirPort Air Jordan 1 Pineapple Air Jordan 1 Court Back
เป็นไง
Air Jordan 1 Retro Shatter Backboard
เอ้ย
Air Jordan 1 X Off White UFO
เกลียด
Aerodynamic Air Jordan 1 Bread Teeth
มันไม่เป็นคำแล้วตอนเนี้ย
Air Jordan วรเวท Air Jordan 1 Rookie of the Year
ขอเอฟเฟกต์ระเบิดลงเลยนะ
ผมว่าคราวหน้าต้องแบบหาอะไรมายึด
Not Air Jordan 1 Varsity Maze Not for Play
เกือบ
Union Los Angeles X Air Jordan 1 Storm Blue and Black Toe
ได้
เอาชะซื่อเต็มเลยอยู่เนี่ยลอสแองเจลิส
แล้วคือมาสองคู่
เออใช่
เออ
Air Jordan 6 Travis Skate ไม่หลงกลแล้วเหรอ Air Jordan 6 OG Black Bluetooth Air Jordan 5 Retro Low Golf Lucky and Good
ไม่ใช่ ใช่เหรอวะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ก๊อปบอก
มาเป็นก๊อฟนี่มา
โอ้โหมาเลยมาเป็นก๊อปแต่มี
มารุ่นเลย
มีนะมี
ใช่มีใช่
ใช่
คุณวิกดูเหนื่อย คุณวิกเหนื่อยจริง
หมดแล้ว
ปวดข้อแรกๆข้อหลังไม่ค่อยได้กดแล้ว
ปวดใจมากกว่า เบรกไม่ทัน
แต่เราไหวพริบดีนะคุณดิ
ไป
ไปไหน
ตอนนั้นเห็นจังหวะแบบทุกคนกำลังหัวเราะอยู่อะรีบพูดเลย
ไม่แล้วมันเหมือนหัวเราะให้คนอื่นตายใจอ่ะ ไป
แม่งเอ้ย
เจอ Retro Fragment
อุตส่าห์
ไป
แบบหัวเราะเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็
คุณบิ๊กมือยังอยู่ดีไหมต้องใช้ตัดงานนะ
อยู่ดี
มี moment หนึ่งเหมือนกิ่งแบบทะลุโต๊ะไปแล้วอ่ะแบบ
โอ้
อันไหนยากสุดหัวข้อ
ยากสุดเหรอ ให้ F and F นะ เพราะว่ามันคนเข้าถึงน้อยอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็แบบคนที่ไม่ได้เป็น F and F ก็อาจจะมีสิทธิ์ครอบครองน้อยกว่า เพราะฉะนั้นแบบภาพเพิ่มอะไรเงี้ยมันจะน้อยมากนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วกับ episode ในการบริหารมือและสติ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
สามที
สำหรับผมต้องรักษาสติก่อนนะ ก็ใครชอบใครสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เย้
กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง notification ให้พวกเราด้วย เราวันนี้ Sneakerbot ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
นี่ก็บอส
เอ้
เอ้ย
ย
ดูอ่อนแรงมากเลยอะ
อ่อนแรง